รีวิวเครื่องเล่นเทป ซี ดี แล้วก็วิทยุนะฮะยี่ห้อ Sony Model ซี บี เอส หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวเป็นสีม่วงพาสเทลนะฮะตัวจริงนะครับเนี่ยออกสีม่วงอย่างนี้เลยนะฮะ นะครับมีช่องใส่ถ่านนะครับถ่านหัวก้อนถ่านเบอร์ ซี ไม่ได้รองให้นะครับเสาวิทยุแม่ไม่งอนะฮะ สำหรับคนที่ชอบเสียงแน่นๆนะแนะนำตัวนี้นะครับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟตรงรุ่นแถมให้นะครับ หัวกลมนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบเบสหนักแนะนำตัวนี้ได้เลยนะฮะ นี่ปุ่มเปิดเครื่องนะฮะ อันนี้ตั้ง sleep นะฮะ mega bass volume นะครับ พวกนี้ฟังก์ชัน ซี ดี นะ อันนี้ฟังก์ชันเลือกโหมดนะ ซี ดี ตรงกลางนี่เป็นวิทยุ ล่างสุดเป็นเทปนะครับนะฮะ เป็นสรุป ซี ดี นะครับ ซี ดี รองรับ Audio ซี ดี นะครับ ไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ อันนี้ตั้ง sleep หูฟังเสียงปกตินะครับ พวกนี้ฟังก์ชันโปรแกรมนะฮะ โปรแกรม ซี ดี นะครับ สามารถเมมคลื่นวิทยุได้ สิบ กว่าคลื่น แล้วก็สามารถ ข้ามเลข track ได้ตัวตัวเลขหรือไม่ก็เป็น next track หรือว่า reverse ตรงนี้ได้นะครับ นะฮะ นี่ฮะข้ามเลข track ตรงนี้ได้นะครับ กดตาม track ได้เลยนะฮะเดี๋ยวทดสอบอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ กด play บอก record ได้เลย เครื่องนี้อัดจาก ซี ดี ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปได้เลยนะครับ เสียงแน่นมากนะครับตัวนี้ นะฮะ กดตามเลข track ได้นะฮะ หรือไม่ก็กด track ตรงนี้ได้นะฮะ track นะฮะ next and reverse ได้เลย เสียงดีฮะ มีเมกะเบสนะฮะ โอเคนะฮะ ลองฟังเทปนะ เทปเป็นตัวข้างล่างสุดนะฮะ เทปก่อนหน้าก่อนหลังได้ปกติหมดนะครับ สายพานใหม่นะ ไม่หย่อนไม่ยานเนี่ย เสียงชัดเจนนะครับ สายพานเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้าก่อนหลังระบบอัดอะไรปกติทุกอย่างเลยครับ ระบบเทปนะครับ นะที่อัดจาก ซี ดี นะครับ ต่อไประบบวิทยุนะครับ กดตรงกลางนะครับ สามารถเมมได้หมดเลยนะฮะเนี่ยฮะ
การ
เวลาจูนขึ้นจูนตรงนี้นะฮะ นี่ฮะจะ
รูปเป็น
เจอคลื่นจะ
ของขบเคี้ยวหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าติดตามและก็น่าสนใจอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้
auto detect พอเราจะเมมคลื่นเรากดค้างตัวเลขค้างไว้นะครับ มันจะกระพริบนะฮะแปลว่าเราเมมแล้วนะฮะ
ขณะที่ทาง
นี่ฮะ
โตยังต่างประเทศก็คือประเทศจีนนะครับแต่ว่ายังไม่มีการ
เมมไว้เรียบร้อยนะฮะวิธีเมมคลื่นวิธีหาคลื่นก็ใช้ next reverse นี่แหละฮะ เดี๋ยวลองอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
มาในเมืองไทยเพราะว่ายังอยู่ในกระบวนการ
อ้ายเมื่อยพอละเนาะ น้องขอ
เสียงแน่นมากนะครับ
จะช่วยกันส่ง
เดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดจากวิทยุนะครับ
มาในเมืองไทยเพราะว่า
นี่ฮะจากจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ยังอยู่ในกระบวนการ
อ้ายเมื่อยพอละเนาะน้องขอ
ได้หมดเลยนะครับ ทดสอบฟังระบบเทปนะครับ นะกอซ้ายกอขวาได้ปกตินะครับ นี่กอขวานะครับ หน้าจอ แอล ซี ดี ปิดตีปกติทุกอย่างนะฮะลำโพงเสียงแน่นฮะเสียงดีมากระบบ แยกเสียงได้ดีมากนะฮะ หูหิ้วสภาพดีนะฮะ ภาพในกล้องจะเป็นสีน้ำเงินแต่ตัวจริงออกสีม่วงนะครับ แสงมัน คนละอย่างกันนะฮะเป็นสีม่วงพาสเทลนะครับ เสียงแยก surround ดีมากครับ อันนี้เทปนะฮะ สำหรับคนที่ชอบเบสแน่นๆนะแนะนำตัวนี้เลยนะครับโอเคครับกระจกรีวิวขอบคุณครับ